เม็ดขนุนพี่มดอร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวไร้ผงชูรสวันนี้เรามาทำเมนูต้มยำนะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ น้ำที่จะใช้ต้มยำจะเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ อันนี้คือข่าแก่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีงานวิจัยนะคะ อันนี้คือตะไคร้ หอมแดง ถ้าใครมีขิงก็ใส่ขิงเข้าไปได้นะ หรือใครมีขมิ้น จัดเต็มได้ค่ะ เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้เขามีงานวิจัยว่าช่วยต้านมะเร็งนะคะ มีสารต้านมะเร็งเนาะ แล้วก็อันนี้เม็ดขนุนที่ต้มสุกแล้วนะ เทคนิคก็คือเอาเม็ดขนุนเนี่ยไปแช่น้ำนานๆ แล้วเดี๋ยวเปลือกเขาจะแตกเองค่ะ แล้วเราก็เอามาต้ม ซึ่งเม็ดขนุนเนี่ยเป็นเม็ดขนุนที่ได้มาจากวังน้ำเย็น พี่มดเดินทางมาซื้อของเนะนะ แล้วก็เอาของมาฝากเยอะแยะเลย นี่มะเขือเทศนะคะ ขอบพระคุณพี่มดแล้วก็ครอบครัวสามีแล้วก็ลูกที่น่ารักด้วยนะคะ เป็นขนุนที่ออร์แกนิกและอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือดำค่ะ เม็ดขนุนหรือว่าขนุนเนี่ยสามารถเอามาทำอาหารได้ ยิ่งเม็ดเนี่ยนะคะ กินแล้วจะชื่นใจมากเลย เพราะว่าเขามีสารอาหารเยอะมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นความหวานที่ได้จากไซรัปอินทผลัมนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำตาลเคมีเนาะ เราใช้อินทผลัมอ่ะ มันปลอดภัยนะคะ คนที่เป็นสูตรนี้คนเป็นมะเร็งกินได้ดีมากเลยค่ะ ทุกโรคสามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าตัววัตถุดิบมาจากธรรมชาติเดิมนะคะ หลายคนที่กังวลใจว่าจะกินได้ไหม ถ้าเป็นธรรมชาติเดิมอาจจะทานได้ แต่มันจะมีข้อยกเว้นอย่างเช่นเห็ดอย่างเงี้ย เห็ดอันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ คือพวกเห็ดสีขาวสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ ฮอร์โมนอะไรพวกนี้เนาะ ก็ต้องดูว่าตัวเองเนี่ยมีความ ฮอร์โมนเอสโตรเจนล้นไหม อันนี้ใบมะกรูด ถ้าล้นได้ทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวนี้จะติดไว้ด้านล่างนะ ถ้าล้นมันก็จะรู้สึกว่ากินเห็ด ซึ่งมันก็จะไปทำให้ฮอร์โมนเนี่ย เกินไปอีกก็จะไม่ค่อยสบาย แล้วก็ไปกระตุ้นโรคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ อันเนี้ยรสชาติแบบดีมากเลยค่ะเพื่อนๆหอม แล้วเวลาที่ช่วงที่หน้าหนาวเนาะ เราสามารถที่จะอันนี้มะนาวนะคะ บีบมะนาวไปลูกครึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามะนาวเขามีวิตามินซี แต่ว่าจะบีบหลังจากที่เราให้อันนี้อุ่นๆสักนิดนึงนะคะ ต้มยำแบบนี้ อันนี้ใส่พริกขี้หนูนะคะ เพื่อเพิ่ม พริกขี้หนูเนี่ยมันเพิ่มรสชาติให้เราเนาะ แล้วก็ผักชีเลื่อย แล้วก็มีใบสะระแหน่ ทั้งหมดเนี้ยเป็นสมุนไพรไทยที่หาได้ง่ายทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าคุณค่าอาหารสูงมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วใครที่มีอาการท้องอืดเนาะ หรือว่าอาการเย็นเกินเนี่ย สามารถต้มสมุนไพรแบบเนี้ยดื่มเป็นชาได้เลยนะคะ ช่วยในการขับลมได้ดีด้วย อันนี้คือสมุนไพรรสหอมร้อนนะคะ ก็จะช่วยขับลม ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคต่างๆได้ด้วยค่ะ
ชิมไปกันหมดแล้ว <coughs> เม็ดขนุนมันจะ สดมัน อันนี้เม็ดขนุนของพี่โมดนะคะ มาจากวังน้ำเย็นนะ นี่นะพี่โมด เม็ดขนุนพี่โมดอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ทำน้ำอันนี้แบบ คุณอานชมเลยนะคะ เยี่ยมมากเลย ลองทำดูนะคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีวิชาอาหารปลอดภัย อาหารเป็นยา อาหารรักษาโรคได้นะคะ เนะได้รวบรวมเมนูอาหารกว่า 100 เมนูนะคะ เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือครัวไร้ผงชูรส พิเศษสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงเล่มละ 300 บาทนะคะ